Blessing ที่สุดใจ ชัยชนะรออยู่ไม่ไกล เราจะมีกันและกันสู้เราจะไม่ยอมแพ้จะไปให้ถึงจุดหมาย Blessing ที่คือพลัง มุ่งมั่นจนใจรู้เป็นไฟ เธอจะเดินไปกับฉันจับมือกันไม่ทิ้งฝันวันนั้นจะเป็นวันของเรา จงฝึกฝนอย่าหยุดยั้งต้องควบคุมให้แม่นยำรวมจิตใจและรวมร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียว Blazingteens จงยกมือแล้วชูขึ้นฟ้าให้อย่างมั่นใจ ใช้พลังที่อยู่ในมือส่องแสงผ่านลูกกลมๆและหมุนให้ทุกคนรู้ไป Blazingteens เปล่งเสียงร้องข้างนอกกลมฟ้าให้อย่างสุดใจ ให้กับความรักความเชื่อใจข้างในพลังของเราพลัง Blazing Team
Blazingteens ศึกชิงแชมป์โยโย่เพชรภาค 3 ตอนที่ 3
นี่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 เออหลบแล้ว หลบแล้วหลบแล้ว
ตามมาแล้วครับ
เออ หลบแล้วก็ดีแล้วพ่อจะแพ้แล้วเนี่ย
ผมไม่ว่างอ่ะ
เฮ้ย ไม่ว่างเหรอมาช่วยพ่อก่อนสิเฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยโถแพ้จนได้เฮ้ยโถบ้าที่สุดเลยนิดเดียวก็เคลียร์ได้แล้วเพราะแกคนเดียว วิลเลียมเปิดประตู หน่อย
เฮ้ย
เจ้าลูกบ้าบอกให้พ่อซื้อเกมแล้วแกก็ไม่เล่นนี่จะยังไงกันแน่เนี่ยเจ๋ย
โนหูนะพ่ออย่ามาขัดการฝึกของผมได้ไหมเล่า
โอ้โห การฝึกอะไรเหรอ
ไอ้นี่ไง
โยโย่เหรอ
ใช่แล้วคราวเนี้ยผมจะฝึกอย่างเต็มที่จะลงแข่งค่าตัวนักกีฬาโยโย่โรงเรียนและจะต้องเป็นนักโยโย่ตัวจริงให้ได้เลย
เลิกคิดดีกว่านิสัยอย่างแกน่ะตั้งแต่เด็กตั้งใจทำอะไรก็ไม่เกิน3 นาทีเฮ้ยจำได้ว่าตอน4 ขวบบอกว่าอยากหัดจักรยานพอพ่อซื้อมาให้ไม่ถึง3 วันแกก็เลิกเถอะแล้วตอนนี้มาบอกจะเป็นนักโยโย่เลิกคิดเลย
คราวเนี้ยผมจะเข้าทีมโยโย่ให้ได้จริงๆนะ
ถ้างั้นแกกล้าพนันกับพ่อไหมล่ะฮะ
ใครจะไปกลัวเล่าเดิมพันอะไรบอกมาเลย
<laughs> เดิมพันด้วยเนื้อในชามต้มยำราเมงเป็นไง ฮะ
เนื้อเหรอ
เออ
เนื้อคือหัวใจของต้มยำราเมงต้มยำราเมงที่ไม่มีเนื้อมันก็ไม่ใช่ต้มยำราเมงกันสิ อ๋อ พระเจ้าจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
จะไม่รู้แกเหรอ <laughs> แกผ่านค่าตัวได้เข้าทีมโยโย่จากนี้ไป1 ปีพ่อจะยกเนื้อทุกชิ้นในชามต้มยำราเมงให้แต่แกทำไม่ได้เนื้อของแกก็เป็นของพ่อ ว่าไงกลัวละแซ่ เออ
เพื่อเนื้อ ผมต้องผ่านการคัดตัวให้ได้
อืม
พอออกไปได้แล้ว อย่ามาขวางการซ้อมของผม ออกไปเลยออกไป ไป
โหดูมันไล่พ่อ
ไปให้พ้น
เฮ้ย เฮ้ย
บรรยากาศการเปิดรับสมัครสมาชิกปีนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
พอใช้ได้ครับ
นั่นก็ดีละ เรื่องนี้อาจารย์ใหญ่จริงจังมากเธอต้องทำให้ดีนะ
โค้ชครับผมมีเรื่องอยากคุยด้วย
มีเรื่องอะไรเหรอ เรื่องสำคัญมากเหรอ
ผมตัดสินใจ จะลาออกครับ
เออ หา
ฮะ
ปีนี้คนสมัครนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ย ฝั่งของนายเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็ยังไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้เลยอะเด็กที่มาสมัครก็น้อยลงทุกปีด้วยอะสิ
นั่นดีนะความจริงคนที่อยากเข้าทีมเรสซิ่งก็มีไม่น้อยแต่คนที่รักการเล่นรู้จักโยโย่จริงๆนั่นมีเพียงไม่กี่คนเอง
ไม่อย่างนั้นฝีมือนายคงไม่ได้เป็นรองกัปตันนานอย่างนี้หรอกนะ
ว่าไงนะ
โอ้โห
ลามปามใหญ่แล้วนะเดี๋ยวตอนประชุมห้ามบอกเรื่องนี้กับกัปตันเด็ดขาดเลยนะจะหาวิธีจัดการเองอีกอย่างหนึ่งห้ามพูดเรื่องการแข่งขันที่โตเกียวกับกัปตันเป็นอันขาดนะ
รู้แล้วครับ
สวัสดี
กัปตัน
ว่าไงคนมาสมัครเข้าทีมปีนี้เป็นไงบ้าง
ไม่ต้องห่วงแล้วครับปีนี้มีคนสมัครเยอะมากแถมแต่ละคนฝีมือไม่เลวเชื่อว่าก็จะช่วยพาทีมเรสซิ่งของเราคว้าแชมป์เนชั่นคัพปีนี้ได้แน่นอนครับ
งั้นก็ดี วันนี้ฉันมีเรื่องที่อยากจะบอกกับทุกคนนะ คือว่าฉันตั้งใจจะ
กัปตันฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยมาด้วยกันหน่อยสิ
อ๋อไหนบอกว่าจะประชุมไง พี่ลึกแฮะ
เธอจะลาออกจริงๆน่ะเหรอ
รู้อยู่แล้วเหรอ
ประชุมครั้งแรกเธอก็จะบอกทุกคนว่าจะลาออกไม่คิดว่ามันโหดร้ายไปหน่อยเหรอ
ฉันควรจะบอกกับพวกเขาตรงๆ
ถึงจะรู้ว่าเธอตัดสินใจแล้วไม่มีวันเปลี่ยนก็เถอะแต่ว่าฉันน่ะก็อยากจะลองเกลี้ยกล่อมเธอดูนะ
เธอรู้ใช่ไหม ว่าฉันรู้สึกยังไงหลังจากแพ้การแข่งที่โตเกียว ฉันโล่งใจไปมาก หลายปีมาเนี้ยเป้าหมายของฉันอยู่ที่การได้แข่งโยโย่ในระดับนานาชาติฉันทำได้แล้วแต่ก็เหนื่อยมากและคิดว่าควรจะเลิกสักที
ความรู้สึกนั้นฉันเข้าใจนะแต่ว่าสำหรับเธอแล้วโยโย่น่ะมันเป็นภาระที่ต้องทำให้ถึงเป้าหมายแค่ชัยชนะเหรอ หรือว่าลืมไปแล้วว่าเธอเริ่มเล่นโยโย่เพราะอะไรอ่ะ
โอ้ยย่าเลยย่าเลย
แจ๋ว
เอาแล้วนะ Loop the loop 1 2 3 4 5 เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโถ่บ้าที่สุดเลยหมุนแป๊บเดียวก็หยุดแล้วอะสงสัยว่าไม่ได้กินต้มยำราเมงแหงมๆเลย เจ้าแจ็คกี้บอกฉันว่าถ้าทำท่าไม่ถูกก็ทำให้เล่นได้ไม่นานแต่ตอนนี้ท่าเล่นของฉันเหมือนกับแจ็คกี้ทุกอย่างแล้วทำไมมันไม่ดีขึ้นเลยนะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะทำไม่ได้ย่า เหนื่อยชะมัดเลยแฮะ ฮะ พ่อครับเข้ามามีอะไรเหรอ
ฝึกไปถึงไหนแล้วเราเหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้วยังไงล่ะผมไม่ถอดใจหรอกนะ
ขยันฝึกก็เป็นเรื่องดีแต่ไม่ควรให้เหนื่อยจนร่างกายล้านะทำอะไรต้องเดินสายกลางบ้าง มาฮะไปเล่นวิดีโอเกมกับพ่อดีกว่าผ่อนคลายสมองกันไป
ผมว่า พ่อพูดแบบนี้พ่อหวังจะกินเนื้อของผมตลอดปีมากกว่ามั้งฮะ
หืม
เนื้อผมจะหลงกลพ่อง่ายๆเหรอ
โหนึกรู้ทัน
ไม่นึกว่าเพื่อเนื้อแล้วพ่อถึงกับใช้วิธีสกปรกแบบนี้กับผมเลยอ่ะ อย่าฝันไปเลยผมจะฝึกโยโย่ให้เก่งและเอาเนื้อของพ่อมาให้ได้แล้วค่อยดูแน่ <laughs>
ในเมื่อแกใจเด็ดแบบนี้อย่ามาว่าพ่อโหดนะแต่คิดจะฝึกก็ผ่านพ่อให้ได้ก่อนงั้นมาแข่งกัน
ฮะ
ดูให้ดี นี่เป็นไง
เออ
นึกไม่ถึงเลยสิว่าพ่อจะเล่นโยโย่เป็น
อ๋อ
เป็นไงอึ้งกิมกี่เลยลูก
ที่แท้ก็ใช้ลวดแทนเชือกโยโย่นี่เองอ่ะ เฮ้ยนี่น่ะเหรอเล่นโยโย่เป็นกวนผมหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว อุ้ยรู้ทันอีกนึกไม่ถึงเลยว่าแผนที่คิดไว้จะถูกแกดูออกโหเซ็ง
คิดไว้เหรอ
ถ้างั้นเราเปลี่ยนวิธีแข่งกัน
อย่ามากวนการฝึกของผมนะ
เอ๊ะ
วันนี้เป็นวันรับสมัครวันสุดท้ายแล้วจะไปหาเด็กใหม่ฝีมือดีมาจากไหนดีนะ
เอาแล้วนะ Loop the loop
ฮะ
เจ๋งไหมล่ะดูให้ดีๆนี่ อ๋อ นี่ต้องทำได้สิเอาไหม
หมอนี่เป็นใครเนะตั้งใจฝึกจังฮะ หรือว่านี่คือวาสนา
ฉันทำท่าผิดตรงไหนกันนะ ฝึกยังไงก็ทำไม่ได้สักทีอ่ะ
ถ้านายไม่ผิดหรอกปัญหาอยู่ที่มองข้ามเรื่องพื้นฐานน่ะ ฉันจะช่วยนะส่งโยโย่ของนายมาดิ
อ่ะ อ่ะ เฮ้ย
อืม
ทำอะไรอ่ะตัดเชือกโยโย่ของฉันทำไมอ่ะ
เชือกยาวประมาณนี้ก็พอนะ เชือกของนายยาวไปความยาวเชือกที่เหมาะสมคือจากพื้นยาวเลยสะดือเราไปสัก10 เซน เชือกยาวหรือสั้นเกินไปล้วนส่งผลเสียนะลองเล่นดูสิ
จริงอ่ะ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ
เชื่อฉันสินายทำได้แน่อืม
ไม่เคยรู้เลยว่าความยาวของเชือกจะเป็นปัญหาด้วย ฮึบเอาละ ดีขึ้นเยอะเลยเป็นเพราะเชือกยาวไปจริงๆด้วย
เก่งมากดูท่านายจะมีพรสวรรค์ไม่น้อยนะ <laughs> ฮ่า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 
เล่นลื่นขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอะทำไมถึงรู้อะเนี่ยจริงดินายก็เล่นโยโย่เหรอ
ใช่ความจริงถ้ามีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโยโย่ที่ถูกต้อง ก็จะพบเคล็ดลับอีกมากมายที่ทำให้เล่นเก่งขึ้นอีกเยอะเลย
หมอนี่นิสัยดีกว่าเจ้าแจ็คกี้ตั้งเยอะเออจริงด้วยให้เขาช่วยสอนดีกว่า นายบอกว่าถ้า loop the loop ของฉันไม่มีปัญหาแล้วทำไมฉันควงไม่กี่รอบลูกก็ตายแล้วอ่ะเป็นเพราะเชือกยาวอีกหรือเปล่า
มีอีกจุดนะไหนดูฉันเล่นให้ดีล่ะ เฮ้ย
นิ้วของเขา
เห็นหรือยังฉันทำให้ดูอีกรอบมา
ที่นิ้วใช่ไหม
หืม
นี่จริงด้วยตอนทำ loop the loop ฉันใช้แต่แรงข้อมือลืมสนใจการใช้นิ้วไปนี่เองอะ ดูนะ 1 2 3
ที่ไม่มีความรู้เรื่องการเล่นโยโย่เลยแต่ดูครั้งเดียวก็รู้ว่าต้องใช้นิ้วในการเล่นแถมยังทำตามได้ทันที บางทีก็อาจจะเป็นคนที่เหมาะสมจะเล่นโยโย่
เย้ ทำได้แล้ว เมื่อกี้เนี่ยควงได้ตั้ง20รอบเลย
หากนายขยันซ้อมแล้วก็ จะทำไปร้อยหรือว่าพันรอบก็ได้นะ
ฮะ1,000 รอบเหรออย่าล้อเล่นนะทำแบบนั้นนะมือฉันก็หักพอดีสิ
จริงดิ นายชื่ออะไรอยู่โรงเรียนไหนเหรอ
ฮะเออฉันลืมแนะนำตัวไปฉันชื่อวิลเลียมอยู่มัธยม CM อ่ะ
มัธยม CM รู้จักทีมเรสซิ่งมะ
ต้องรู้จักสิที่ฉันฝึกหนักแบบเนี้ยก็เพื่อจะเข้าทีม Blessing อ่ะ ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องผ่านการคัดตัวเข้าทีมให้ได้ ให้เจ้าบ้าแจ็คกี้นั่นมันอึ้งกิมกี่ไปเลยจากนั้นเนื้อในต้มยำราเมงปีนี้มันก็จะเป็นของฉัน
ยอดเลยเจอคนมีไฟแบบนี้ แถมยังดวงสมพงษ์กับทีมเรสซิ่งอีกต้องออกเข้าทีมให้ได้ จริงสินายไปลงชื่อสมัครแข่งคัดตัวหรือยังอะ
เขาต้องสมัครด้วยเหรอ
โถ่เฮ้ย
งั้นไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันไว้
พรุ่งนี้อะไรเล่าวันนี้เขาเปิดวันสุดท้ายแล้วนะ
ฮะเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนเดี๋ยวนี้
เร็วเข้ารีบไปรีบไป
在同一天空下纵横地平线。
เอ๊ะทำไมไม่แค่พวกเธอล่ะ
โค้ชคะโค้ชครับ
จริงสิเมื่อวานประชุมแล้วสรุปว่าไงอ่ะ
คนที่มาสมัครปีนี้ส่วนใหญ่ฝีมือก็งั้นๆแต่โค้ชไม่ต้องห่วงนะครับมีกัปตันอยู่ปีนี้เราต้องชนะทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดได้แน่นอนเลยอะ
เดี๋ยวนะ แจ็คกี้ยังไม่บอกพวกเธอหรอกเหรอ
กัปตันเขามีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกพวกเราเหรอครับ
คือว่าเขาบอกครูว่า
โค้ชครับ
เออ
เรื่องที่ว่าเนี่ยผมอยากจะพูดเองครับ
ฮะ
ก็ได้
กัปตันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
ความจริงนะฉันมีเรื่องอยากจะบอกทุกคน ฉันตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะละ
หาเจอแล้วครับ
หาอะไรเจองั้นเหรอ
เจอคนที่เหมาะจะเข้าทีมเรซซิ่งของเราแล้วนี่ไงฮึบ
สวัสดีครับ
ฮะ นาย
นี่พวกนายสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
ไม่ใช่แค่รู้จักนะเรายังเคยแข่งกันอีกด้วยอ่ะ
ฮะนายแข่งกับกัปตันของเราอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนวันนี้ฉันมาส่งหนังสือท้าดวลนายฟังให้ดีนะเจ้าบ้า ฉันมาสมัครคัดตัวเข้าทีม Blazing และจะผ่านการคัดตัวให้นายดูใครดูเด้
นายเนี่ยนะ งั้นก็ฟังให้ดีฉันไม่รับใบสมัครของนาย
อะไรกันเล่าถือได้ยังไงที่ไม่รับฉันอะ
ฉันเป็นกัปตันทีมนี้ไม่รับก็คือไม่รับ
ไอ้คนบ้าอำนาจ
อยากจะว่าอย่างไงก็เชิญแต่ฉันจะไม่ยอมให้นายเข้าไปอยู่ในทีมแน่นอน
แต่กัปตันเขามีพรสวรรค์นะทำไมถึงไม่ยอมให้เขาเข้าทีมเราล่ะครับ
นายไม่รู้อะไรหมอเนี่ยนะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าโยโย่คืออะไร
แต่ว่าทีมเรซซิ่งเปิดคัดตัวอย่างเป็นทางการหากไม่ให้เขาลงชื่อมันก็จะไม่ยุติธรรมกับเขานะให้เขาลงชื่อเถอะ
ได้ยินไหมล่ะเจ้าบ้าอำนาจ
นี่บ้าที่สุด
ฮะเออ
หมอนี่ไม่รู้จักกติกาในการแข่งด้วยซ้ำแล้วจะเข้าแข่งได้ยังไงอ่ะ
นี่พอกันที นายไม่รู้จักแต่กฎมาตรฐานถ้าเป็นอ้างกฎอ้างมาตรฐานถามจริงเหอะ นายเคยเล่นโยโย่ด้วยความสนุกบ้างเปล่าเนี่ย
นี่นายกล้าสั่งสอนฉันเหรอ
กัปตันอย่าโมโหนะ
ฉันขี้เกียจจะพูดกับคนแบบนี้แล้ว
กัปตัน
พวกนายอยากทำอะไรก็เชิญ
ฮะ เฮ้ย
อะไรเหรอฉันพูดอะไรผิดเหรอ
อ๋อตื่นมาก็ง่วงแล้ว อ้าวเฮ้ยทำไมมีแต่นมสดล่ะ อ้าวของอย่างอื่นไปไหนหมดแล้วเนี่ยวิลเลียมออกมาเดี๋ยวนี้นะ อุ้ย บอกมานะทำไมในตู้เย็นถึงมีแต่นมสดฮะเพราะอะไรเหตุผล
ก็พ่อชอบดื่มนมสดไม่ใช่เหรอผมก็เลยตั้งใจซื้อมาให้พ่อเพราะไม่อยากให้พ่อโกรธผมอีกอะยกโทษให้ผมนะครับพ่อ
ดื่มนมสดชิงรางวัลโยโย่
ฮะ จื้ย
อะไรฮะหยุดนะถ้าเป็นอ้างว่างอที่แท้อยากจะได้โยโย่ใช่ไหมฮะ เฮ้ยแกเอาเงินมาจากไหนตั้งเยอะฮะ
นี่
อะ
กระปุกหมู
ว่าไงนะ หมูน้อยเงินทองไหลมาเทมาเงินเก็บของฉันไม่เหลือเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยไอ้หลวงกตัญญู
เอ้ย ไปดีกว่าเราไม่อยู่แล้ว
โอ้ยชิ่งเหรอหยุดนะจะไม่ปล่อยแกแน่เจ้าบ้า
เอาหมดนี่เลยนะ
ยังไม่เลิกฝันอีกเหรอฉันว่าเธอไม่มีทางได้รางวัลหรอกนะ
เฮ้ยแล้วมีทางอื่นอีกไหมเล่า ตอนนี้โยโย่มิลาสหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ด้วยอะนอกจากรอถูกรางวัลเท่านั้นอะ
พอเธอหน้าดูจากดวงเธอแล้วไม่มีทางถูกรางวัลได้หรอก
เฮ้ย ทำถึงขนาดนี้แล้วไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องถูกรางวัลให้ได้อะ
ลัคกี้
ฮะ
ว้าวรางวัลที่หนึ่งด้วย
ยินดีด้วยค่ะคุณได้รางวัลที่หนึ่งดื่มนมทีโยโย่ของร้านเรานะคะยินดีด้วยนะคะ
อะไรนะ
นี่ก็คือของรางวัลค่ะโยโย่มิราจรุ่น
อ้าว
limited ค่ะ
ยอดเลยฉันอยากได้โยโย่ใหม่พอดี
ซื้อแค่ขวดเดียวก็ได้รางวัลแล้วจะเป็นลูกค้าที่โชคดีจริงๆเลยนะคะขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนะคะแชะแชะ
เย้
เฮ้ยทำไมถึงเป็นไปได้อย่างนี้ล่ะ ไม่ตายดิอุตส่าห์ทนดื่มนมมาทั้งอาทิตย์กลับไม่ถูกรางวัลเลยแม้แต่ขวดเดียวอ่ะเอ้ยซวย เลยพระเจ้าทำไมทำกับผมแบบนี้อ่ะแม้แต่หน้าตาที่แท้จริงของมิลาช่วยยังไม่เคยจะเห็นเลยอ่ะเออเซ็งระเบื่อ ฮะ
นายชอบโยโย่ลูกนี้เหรอ งั้นให้ยืมเล่นนะ
จริงเหรอ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกเราเรียนห้องเดียวกันนี่
เรียนห้องเดียวกันเหรอ
สวัสดีจ้าวิลเลียมฉันชื่อลิลลี่อยู่ปีหนึ่งห้องสามเหมือนเธอน่ะ
อ๋อแต่ฉันไม่รู้จักเธอเลยนี่นะ
ก็เวลาเรียนเธอหลับตลอดนี่ฉันว่าแม้แต่อาจารย์หน้าตาเป็นยังไงเธอก็ไม่รู้ละมั้ง
<laughs>
ถ้างั้นเอาโยโย่นี่ไปลองเล่นก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ย